ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมในนามของช่อง Master Gaming นะครับผม ก็ผมได้เปิดช่องมาเป็นเวลาจะ 10 ปีแล้วนะครับผม ยอดซับน้อยมาก ยอดเข้ารับชมก็น้อยนะครับผม ผมจึงใคร่ขอให้ทุกคนฝากไลค์ ฝากแชร์ และกด Subscribe ช่องของผมเยอะๆ เลยนะครับผม และคลิปไหนที่โดนใจก็ฝากแชร์ไปเยอะๆ เลยนะ ผมก็จะทำคลิปดีๆ ที่มีคุณภาพ เพื่อให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับผม และทุกท่านอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ก็เชิญคอมเมนต์กันได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นคลิปการเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นวีล็อกหรืออะไรนะครับ ก็เสนอกันมาได้นะครับ ใต้คลิปเลยนะ แล้วผมจะคอยอ่านทุกคลิป ทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม และทุกท่านอยากให้ผมแก้ไขอะไรเกี่ยวกับช่องนะครับ ก็เสนอกันมาได้เลยนะ ผมก็ทำช่องนี้มาด้วยใจนะ ถ้าไม่มีทุกคนในวันนั้น ก็คงไม่มีผมในวันนี้นะครับผม ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ สำหรับช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับผม ช่อง Master Gaming ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับผม